สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้แอดพามาดูการเทรดบิตคอยน์ ยู เอส ดี นะครับสร้างกระแสเงินสดนะครับผมอยู่ในกราฟ สอง นาทีนะครับแท่งละ สอง นาที ก็ราคาก็ลงมาจากตรงนี้นะครับ เอ ไอ สร้างจุด max ไว้ให้จุดที่หนึ่ง max จุดที่สองนะครับเราวาดเส้นเชื่อมระหว่าง max นี้กับ max นี้เป็นเส้นเฉียงลงประสีขาวนี้นะครับนะราคาก็ตามเส้นนี้ลงมานะจนกระทั่งถึงตรงนี้เกิด big bull นะครับก็คือเป็นแท่งยาวมากนะครับแล้วตอนแรกเนี่ยในช่วงแรกราคาเป็นแท่งแดงลงมาถึงตรงนี้นะครับแต่นั้นมีแรงซื้อดันกลับขึ้นไปจนกลายเป็นหางยาวแบบนี้นะอันนี้ก็คือเป็นวัวกระทิงนะครับ big bull แท่งยาวนะครับเพราะฉะนั้นเรารออีกแท่งหนึ่งนะครับก็เกิดลูกศรเขียวขึ้นมานะครับลูกศรเขียวนี้เอาชนะแท่งแดงบริเวณสีแดงตรงนี้ได้นะครับขึ้นไปเราก็เข้าซื้อที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถทะลุเส้นประสีขาวนี้ขึ้นไปได้นะครับอ่าก็เข้าซื้อที่ตรงนี้แล้วตั้งตัดขาดทุนไว้ใต้แท่งที่เราเข้านี้เรียกว่า stop loss นะครับราคาก็ขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะครับซึ่งประมาณอ่าแปดสิบ ดอลลาร์ในกราฟนี้ก็สามารถเราทำให้เรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ได้นะครับเพราะว่าเราจ่าย spread ให้โบรกเกอร์ สี่สิบ ดอลลาร์เราเอากำไรไปเอง สี่สิบ ดอลลาร์ก็ใช้แค่ แปดสิบ นะอันนี้มันขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ก็แปลว่าในจุดนี้ถ้าเราเข้าตรงจุด buy ตรงนี้นะครับก็จะอ่าเป็นจุดที่เราทำกำไรได้เพียงพอที่จะรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เรียกว่า wide state wide state หรือสถานะกว้างก็คือระยะห่างระหว่างเส้น สองร้อย กับเส้น ยี่สิบ เนี่ยห่างมาก แล้วก็มันมีเส้น ยี่สิบ กับกับราคาอีกด้วยตรงบริเวณพื้นดำตรงนี้นะครับก็มีความกว้างอีกด้วยนะครับตรงนี้เรียกว่า double space นะครับ wide state นะครับก็คือพอเกิดแบบนี้นะครับราคาก็จะกลับเข้าไปทางแคบนะครับจากแคบตรงนี้กว้างออกมาจากนั้นก็จะกลับไปแคบใหม่สลับไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับใครอยากทำเป็นแบบนี้ต่อมาครับผมสอนให้ฟรีครับสวัสดีครับ